อ่าสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะมื้อนี้เราจะมาสอนวิธีการ ปลดล็อก iCloud แบบถาวรหรือว่าปิดอ่าค้นหา iPhone ของฉันเนาะ หรือว่าอันปิด Find My iPhone เนาะ หรือว่า FMI เนาะ Off ของ iPhone เจ็ด อันนี้น่าจะเป็น iPhone เจ็ดแม่นบ่เอามาเบิ่งในนี้ iPhone แปดเนาะอันนี้ iPhone แปด Plus เนาะ อ่าเดี๋ยวจะเช็คเลข ไอ เอ็ม อี ไอ ให้เบิ่งเนาะ ว่าเครื่องมันติดบ่ อันนี้เป็นเครื่องที่อยู่ในกรณีที่เปิดหน้าเมนูได้แบบเข้าหน้าเมนูได้ปกติ แต่ว่ามันติดอัน Apple ไอ ดี หรือว่า iCloud เจ้าของเก่าเจ้าของเดิมเนาะหรือว่าที่ติดมากับเครื่องหรือว่าเครื่องของเฮาเองที่ว่าใส่เข้าไปแล้วเฮาลืมรหัสผ่านเนาะวิธีนี้สามารถแก้ได้เนาะก่อนอื่นหมดเลยเจ้าจะรู้จักว่ามันติดหรือบ่ติดเจ้าก็สมมุติว่าเจ้าอยากล้างเครื่องแม่นบ่ เจ้าก็ต้องเข้ามาในที่ตั้งค่า เข้ามาในตั้งค่าเนาะเลือกไปที่ทั่วไป แล้วก็เลือกมาที่ Reset ไปที่อันลบข้อมูลและเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดเนาะ นี่ลบไอข้อมูล iCloud หรืออัปโหลดแล้วจึงลบคลิกลบ ลบข้อมูล iPhone ลบข้อมูล iPhone เนี่ยมันก็จะถามรหัส ไอ ดี นะ แบบนี้มันจะล้างบ่ได้มานี่มันก็จะถามรหัส ไอ ดี ไอ ดี ที่ว่ามันอยู่ในเครื่องของเฮาที่มันใช้ในเครื่องของเฮาเนาะว่ามันเป็นของเจ้าของเก่าหรือว่าของเฮาเองที่เฮาลืมหรือว่าของเดิมมากับเครื่องเนาะกรณีใดก็อย่าที่เจ้าบ่จื้อเนาะมันอยู่ในนี้แสดงว่าเฮาล้างบ่ได้อ่าวิธีแก้เนาะหลังจากเฮารู้แล้วนะนี่กดออกมาเนาะ อ่าเครื่องที่มันจะบายพาสได้เออเครื่องที่มันเฮาจะแก้ได้เนาะ เฮาเฮาจะต้องมาเช็คอีกแบบหนึ่งก็คือคลิกเข้าไปในอีเมลตัวนี้เนี่ย iCloud เฮานี่ล่ะเข้าไปในตั้งค่านี่เนาะ เด้คลิกในนี้มันจะมีคำว่า iCloud เชื่อมอินเทอร์เน็ตก่อนเนาะเชื่อม สามจี สี่จี หรือ Wi-Fi คลิกเข้าไป สังเกตข้อมูลนี่มันจะโชว์บ่เด้แบบนี้มันโชว์แบบนี้แสดงว่าเครื่องนี้ จะอ่าแก้ได้เนาะแก้ได้แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้รู้ว่าแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่เฮาต้องไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แก้ได้นี่แทบจะร้อยเนาะ มันเป็นแบบนี้ก็คือว่าเครื่องที่มันโชว์ข้อมูลแบบนี้ นี่นี่แถบนี้เห็นบ่ มันโชว์ข้อมูลแบบนี้ก็คือว่าเครื่องที่ยังบ่ทันได้ผ่านการเปลี่ยนรหัสผ่านอันของ iCloud หรือว่าอัน Apple ไอ ดี เนาะถ้าว่าเครื่องใดที่ว่ามันบ่โชว์มันบอกว่า ไม่สามารถดาวน์โหลดข้อมูลก็คือว่าเครื่องที่ ผ่านการเปลี่ยนอันรหัส รหัสอัน รหัส password ของ iCloud หรือว่า Apple ไอ ดี ไปแล้วฉะนั้นจะบ่โชว์แบบนี้ ฉะนั้นแบบนั้นจะแก้บ่ได้ เนาะแก้บ่ได้อ่ามาเบิ่งถ้าเครื่องที่แก้ได้เฮ็ดจังได๋อ่ามาเบิ่งเนาะ เอาเนาะบัดนี้หลังจากก่อนก่อนที่เราจะปิดมันก่อนอื่นมาเลยเราก็จะมาเช็คเครื่องก่อนว่า มันติดล็อกอัน iCloud จริงบ่เนาะหรือว่า Find My iPhone on จริงบ่เนาะ ไปที่ตั้งค่ามัน ไปที่ทั่วไปเกี่ยวกับโทรศัพท์เนาะมันจะมีบอกอัน นี่ หมายเลขประจำเครื่องแล้วก็ อิมมี่ในนี่เนาะเห็นบ่อิมมี่ อิมมี่ตัวนี้เนาะหรือว่าหรือว่าไผอยากง่ายก็ใส่โปรแกรมในคอมใน สาม YouTube นี่เชื่อมต่อเนาะเชื่อมต่อแล้วก็คลิก copy เอาเลข อิมมี่มาตัวนี้ แล้วก็ไปที่เว็บ เช็ค อิมมี่ แป๊บนึง พิมพ์ใส่ว่าเช็ค อิมมี่เนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันจะบอกว่า iPhone แปด หกสิบสี่ กิกเนาะถูกต้อง ความจุหกสิบสี่เนาะ iPhone แปด Plus เนาะ แปด Plus หกสิบสี่ กิกเนี่ยบอกไม่พิน iPhone on บอก on ถ้าว่า on อยู่แล้วบัดนี้เราก็มาไปปิดเนาะบัดนี้เนาะอ่ามาเบิ่ง เอาลงก่อนพวกนี้ เปิดโปรแกรม Finder นี่ที่เราบอกโหลดดาวน์โหลดนี่เนาะ ถ้าว่าไผบ่มีก็ไปดาวน์โหลดก่อน Finder บ่ Everywhere เนาะคลิกเปิดมันขึ้นมาเนาะแต่เราเปิดมาแล้วเนี่ย คลิกเปิดแล้วก็มาที่ตั้งค่านี่ มาเช็คเบิ่งในอัน เอช ที พี นี้ให้มันให้มันติ๊กสองอันนี้แล้วก็คลิกตัวนี้ธาตุตัวนี้เนาะเนี่ย อยู่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มาคลิกในคำว่า connect ให้มาเบิ่งพอร์ตตัวนี้พอร์ตนี้สามารถเปลี่ยนได้สี่ตัวเลขเนาะแต่ว่าตัวใดที่มัน support ก็เลือกเปลี่ยนเอาแต่เราบ่อยากเปลี่ยนมันยากเนาะไปแปดหกหกเนี่ยแล้วก็มาติ๊กสองอันนี้แล้วก็คลิก save แต่เราเซฟไว้แล้ว เซฟไว้มันจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็มาเปิดอันน่ะ มาที่ start เนาะพิมพ์ ซี เอ็ม ดี เนาะ ไปเบิ่งอัน ไอ พี ของเรา พิมพ์ใส่ว่า ไอ พี config เนี่ย ไอ พี config มันเด้งออกมาในนี่เรามาเบิ่งคำว่าตัวลุ่มนี่มันเขียนบอกว่า ไอ พี วี โฟร์ address เนาะ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะจื่อไว้ตัวนี้เนาะ แล้วก็พอร์ตของเฮาพอร์ตของเฮาก็คือตัวนี้ แปดแปดหกหกนี่เนาะจื่อไว้เนาะ ตัวนี้มานี่มาในมือถือของเฮาบัดนี้หลังจากเขาได้ตัวนี้แล้วอ่ะแป๊บนึง มาที่มือถือของเฮาเนาะ มาที่ตั้งค่า คลิกเข้าไปที่ตั้งค่าคลิกเข้าไปที่ Wi-Fi เอาซิมออกก่อนเนาะซิมออกก่อนซิมออกก่อน เอาซิมออกให้หมดก่อน แล้วก็มาคลิกเข้าไปที่ Wi-Fi เนาะ ถ้าว่าเคยเชื่อม Wi-Fi ไว้คลิกยกเลิกก่อนก็ได้นะ เลือกการใช้งาน แล้วมาเบิ่งบัดนี้ Wi-Fi ตัวใดที่เจ้าจะใช้ ให้เจ้ามาคลิกตัว i ข้างๆมันนี่เนาะ ตัว i น้อยๆนี่ คลิกเข้าไป เราจะตั้งค่า ไอ พี อ่า Proxy มันมาเลือกที่คำว่าตั้งกำหนดค่า Proxy คลิกเข้าไปเนาะกำหนดเอง เลือกไปที่ Proxy เนาะ แล้วก็พิมพ์ในตัวเลขในหน้าจอคอมของเราในอ่าโปรแกรมอัน ซี เอ็ม ดี ของเราเนาะใน ไอ พี config เนาะตัวนี้เนาะ ไอ พี วี โฟร์ address นี่เนาะ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด นี่ หนึ่งเก้าสองจุดจำหนึ่งหกแปดจำศูนย์จำหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะ แล้วก็มาใส่พอร์ตพอร์ตพอร์ตนี่ก็คือว่า แปดแปดหกหก ตามอันโปรแกรมนี่เนาะนี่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 แปดแปดหกหกเนาะพิมพ์แล้วก็คลิกเซฟบันทึกถึงนี่มันถูกต้องนะเบิ่งให้มันถูกต้องนะถ้าบ่แน่ใจก็มาเบิ่งมันอีกเห็นบ่ หนึ่งเก้าสองจุดจำหนึ่งหกแปดจำศูนย์จำหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็พอร์ตแปดแปดหกหกนะแล้วก็มาที่ Wi-Fi ถ้ามันถูกต้องแล้วมาคลิกเชื่อม Wi-Fi ของเจ้าที่เจ้าคลิกตั้งค่ากี้นี่ใส่รหัสผ่านถ้ามีเนาะคลิกเข้าร่วม รอมันเชื่อม Wi-Fi ก่อน อ่า มันเชื่อมแล้วเนาะ มันเชื่อมได้แล้วกลับไปที่ Safari กลับมาที่ Safari เข้ามาที่แอป Safari เนาะ คลิกในเทิงนี่เนาะ ใส่ตามตัวเลขที่เราใส่กี้นี่เนาะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งใส่ตามตัวเลขของเจ้าในคอมเจ้า แล้วก็ตามด้วยสองขีดนี่เนาะสองจำนี่เนาะ แล้วก็แปดแปดหกหกพอร์ตเฮาแล้วก็คลิก go ไป เดี๋ยวมันจะเด้งมาหน้านี้ให้เราดาวน์โหลดเห็นบ่ถ้าเฮ็ดแบบนี้ถูกต้อง คลิกคำว่านี่ตัวนี้เนาะ คลิกอนุญาต คลิกปิด ปิดแล้วคลิกกลับไปที่หน้าตั้งค่า เลื่อนลงมาที่เทิงนี่มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์ คลิกเข้าไป เดี๋ยวมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาเนาะ ให้คลิกติดตั้ง ติดตั้ง ติดตั้ง แล้วก็เสร็จสิ้น คลิกย้อนมา มาที่เกี่ยวกับ เลื่อนลงมาลุ่มสุดนี้จะมีการตั้งค่าเชื่อถือใบรับรอง คลิกเปิดเนาะ อนุญาตดำเนินต่อสำเร็จแล้วบัดนี้เนาะ คลิกกลับมาย้อนมาย้อนมาหน้านี้อยู่หน้านี้แป๊บหนึ่งมาที่คอมเฮาบัดนี้ เปิด Finder ของเฮาขึ้นมาเนาะ เคลียร์ก่อน remove all ให้มันหายมันเนาะเฮาเชื่อมอยู่ตัวนี้เนาะบัดนี้มาเข้ามาในอีเมลเฮาเนาะหรือ iCloud เฮาเนาะ คลิกเข้าไป เคลียร์อีกรอบหนึงแล้วก็คลิก iCloud เฮาขึ้นมา รอถามมันจะโชว์ขึ้นมานี่เห็นบ่มันโชว์แบบนี้ได้เนาะ มาเบิ่งในนี่ถ้ามันโชว์ขึ้นมาให้มาเบิ่งตัวเลขในนี่เห็นบ่มันจะมีสองอันนี้เป็นตัวสังเกตเนาะ มันจะมีนี่สองร้อยแล้วก็จะมีคำว่า iCloud อยู่ในนี่เห็นบ่สังเกตฮอตมันนี่ iCloud เลื่อนลงมาคลิกเอาสองตัวนี้เนาะ นี่คลิกเข้าไป อ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าว่าใช้โปรแกรมปลดหรือว่าเจ้าจะใช้ เจ้ามีโปรแกรมหยังเนาะแต่ว่าเฮานี่เฮามีตัวนี้เนาะ อ่า Open เมนูของเฮาแต่เฮาเปิดมาแล้ว เปิดไฟล์ขึ้นมา เดี๋ยวมันก็บอกในในโปรแกรมของเฮามันบอกว่าให้ไปที่ Finder เนาะแล้วก็รับแล้วแล้วก็ Copy all แล้วก็เฮียมาวางบนนี้เนาะ วันนี้เข้ามาในโปรแกรมของเรา เนี่ยคลิกตัวนี้แล้วก็มาคลิกตัวนี้แล้วก็คลิกรับ Copy all แล้วไปที่โปรแกรม วางตรงนี้ คลิก Submit รอท่า อ่า เด้เห็นบ่ เห็นบ่ อันนี้มันปิดแล้วนี่มันบอกว่า status offline เนาะชื่อ name นี่เนาะ iPhone นี่ โมเดล แปด Plus เนาะ โหมดนี่ clear เนาะสองร้อยนี่แสดงว่าผ่านแล้ว ผ่านแล้วนี่เนาะผ่านแล้วมาเช็คเบิ่ง มาเช็คเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะในนี้นี่บอกมันยัง on อยู่เนาะตัวนี้ของเรา มาคลิกอีกรอบหนึ่งเนาะทีนี้ตัวนี้เห็นบ่ ถึกบ่ใช่ละ คลิกเช็ค ลองอีกรอบหนึ่ง แล้วลงมาด้านล่างนี่เห็นบ่ เดี๋ยวนี้มันบอกปิดแล้วเห็นบ่ iPhone แปด Plus หกสิบสี่กิกเนาะ อีมีอันเดียวกันเห็นบ่แยกแยกแยกเห็นบ่ พิมพ์มา iPhone off เห็นบ่ off สามารถปิดได้สำเร็จแบบบ่ต้องเสียเงินแม้สักกีบเดียวเนาะ อันนี้คือโปรแกรมของเราที่ใช้ได้เนาะถ้าว่าใครสนใจเนาะอยากได้ ก็ติดต่อมาเนาะแต่ว่าจะบ่บ่ฟรีแน่นอนอันนี้เพราะว่าเราก็ใช้จ่ายซื้อมาคือกันเนาะแล้วเขาจะสอนให้พร้อมเนาะวิธีการเอาออกอันนี้คือปิดวันนี้เราก็สามารถล้างเครื่องได้ แต่ในคอมเรามัน off แล้วเนาะแต่ในมือถือเรามันยังล้างบ่ได้เนาะเอามาเบิ่งว่าล้างได้บ่ เพราะว่า คลิกไปที่ reset ทั้งหมดเนาะ เนี่ยมันยังถามรหัสอยู่ แต่เจ้าบ่ต้องตกใจเนาะเพราะว่าเครื่องของเจ้ามัน off แล้วเนาะวิธีแก้ง่ายๆ ง่ายสุดง่ายเลยเนาะ ถ้าเจ้าอยากจะ restore iOS ก็ได้หรือว่าเจ้าอยากใช้โปรแกรมล้างก็ได้เนาะเชื่อมกับคอมอีกละอีกครั้งหนึ่ง เฮ็ดให้เบิ่งอ่ะ เปิดโปรแกรม สาม YouTube ขึ้นมาเนาะเชื่อมกับคอมแป๊บ อ่าหลังจากจะเชื่อมโปรแกรมกับคอมได้แล้วเนาะถ้าเจ้าอยากจะล้างแบบง่ายๆให้เจ้ามาคลิกคำว่าบล็อกเนาะ มันจะมีฟังก์ชันคำว่าล้างเครื่องในนี่เนาะล้างข้อมูลทั้งหมดเห็นบ่ Off My Find iPhone เจ้าสำเร็จแล้วเนาะ อย่างเช่นใช่ละในโปรแกรมเฮาตัวนี้เนาะจะ off สำเร็จแล้วออฟไลน์แล้วเนาะเจ้าไปเช็ค IMEI มันก็ off แล้วเนาะแต่ว่าในมือถือเจ้ามันยังล้างบ่ได้เนาะตามที่เราบอกกี้นี่มันล้างบ่ได้ก็คือมันยังคาอยู่แต่เจ้าบ่ต้องตกใจวิธีการแก้ให้มันออกจากเครื่องแบบถาวรแบบง่ายๆ ก็คือเราจะต้องใช้โปรแกรมในการ restore หรือว่าหรือว่าเจ้าจะถือวิธีการอัปเดตเลยก็ได้เนาะอัปเดต iOS เลยแต่แบบแบบนั้นมันอาจจะโดนหน่อยหนึ่งมันจะนานหน่อยหนึ่งแต่ถ้าวิธีง่ายๆที่เราจะมาเลือกใส่มื้อนี้ก็คือใส่โปรแกรม สาม ยู Tool นี่แหละในการล้างเครื่องเนาะให้เจ้าเชื่อมต่อมือถือเจ้าเข้าไปคลิกอนุญาตก่อนเชื่อถือก่อน แล้วก็มาคลิกใน Toolbox นี่เนาะมาคลิกในคำว่านี้มันจะมีคำว่าล้างข้อมูลทั้งหมดเลยเนาะนี่คลิกเข้าไปบัดนึง คลิกตัวนี้อนุญาตแล้วก็คลิกอ่าล้างเลยเนาะแต่ก่อนเจ้าจะคลิกตัวนี้ถ้าว่าจะมีข้อมูลสำคัญ ถ้าว่าจะมีข้อมูลสำคัญอยู่ในเครื่องบ่ว่าจะเป็นเครื่องเจ้าเองหรือเครื่องลูกค้าเนาะให้เจ้าสำรองข้อมูลก่อน Copy รูปภาพให้เจ้า Copy ข้อมูลเจ้ามันสำคัญตัวสำคัญออกก่อนเนาะ Copy ให้มันหมดไปสำรองไว้ก่อนหลังจากนั้นก็คลิกล้าง นี่ ล้างเลยเห็นบ่ มือถือของเรามันก็จะดับไปเห็นบ่ แป๊บหนึ่งเนาะรอแป๊บเดียว ว่ามันจะติดอีกบ่เนาะ ตามที่เราเช็คนี่มันปิดแล้วเนาะ off แล้วเนาะ แล้วก็ในโปรแกรมเรามันก็ off แล้วเห็นบ่สองร้อยนี่ก็คือว่าสำเร็จแล้วเห็นบ่ เห็นบ่ remove Find My iPhone off เห็นบ่ เนี่ยล้างมาแล้วเนาะง่ายบ่ ถอดสายได้บัดนี้มาเบิ่ง ว่ามันจะติดหรือบ่ เลือกภาษาได้ภาษาหยังก็เลือกไปก่อนเนาะ เลือกพื้นที่ประเทศ ไทยแลนด์หรือลาวก็ได้เนาะบ่มีปัญหาหยัง เนี่ยคลิก continue อันนี้มันถามมาถามในนี่เชื่อมเชื่อมต่อ พี ซี หรือว่าใช้ network network เชื่อมเน็ตก็ได้เนาะ ใส่ Wi-Fi เข้าไป อ่ามันเชื่อมกันนะ คลิก next ไปใหม่เนาะ ลอง continue เนี่ยเห็นบ่ later เนาะ don't use เนาะบ่ได้ใช้ รหัสผ่านตั้งไว้ภายหลังก็ได้เนาะเนี่ย เออ don't don't restore นี่ คลิกตัวนี้ later don't Agree Continue Continue Not now ก็ได้หรือว่า Continue ก็ได้ Later ก็ได้นี่ Don't share นี่ Continue ที่ไปนี่ผ่านบ่ล่ะนี่ง่ายบ่ ลองมาเบิ่งบัดนี้ เราถามมาดาวน์โหลดโปรแกรมแป๊บหนึ่ง เราก็ไม่เบิ่งในเครื่องของเรา นี่ iOS สิบสี่เนาะ สิบสี่จุดสี่ iPhone แปด Plus เนาะ ที่มีเนาะเราถ้า เราถามมันกำลังมาเนาะข้อมูลมันกำลังมา ได้หกสิบสี่กิกเนาะ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆในการปลดล็อกถาวรหรือว่าปลดลบ iCloud เก่า iCloud เดิม iCloud เจ้าของเก่าเจ้าของเดิมหรือว่า iCloud เจ้าของเองที่ลืมเนาะในเครื่องแบบออกแบบถาวรแบบบ่เสียเงินจักกีบเนาะ ง่ายๆถ้าว่าท่านผู้ชมท่านใดเนาะเบิ่งแล้วเนาะมีเครื่องอยากจะ ติดต่อปลดติดต่อมาได้เนาะที่ Facebook Fanpage หรือว่า Facebook ส่วนตัวเนาะที่ลิงก์ใต้คลิป หรือว่าคอมเมนต์มาได้หรือว่าใครที่สนใจอยากได้โปรแกรมก็ติดต่อไปได้เนาะ อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้อ่ะขอขอบใจเนาะ